สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง เรื่องดีๆที่บ้านของหนู ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อกับแม่เป็นต้นแบบในการมีวินัยในการทำการ พ่อบอกว่าคนเราต้องรู้หน้าที่และตรงต่อเวลาค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่บ้านของหนูไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรเลยค่ะ พ่อกับแม่สอนหนูว่าอยากให้หนูเป็นเด็กดี เป็นเด็กตั้งใจเรียน เป็นเด็กมีวินัยในของตัวเองค่ะ เวลาพ่อแม่ไปทำงาน อยู่บ้านหนูก็คอยเลี้ยงน้องค่ะ แล้วก็หนูจะช่วยพ่อกับแม่ล้างจาน ซักผ้า หุงข้าว กวาดบ้าน ถูบ้าน แล้วก็กรอกน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ